วันนี้รถหน้าตาแปลกๆไหมครับ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับว่ารถที่เห็นอยู่ตรงนี้ ชื่อว่าอะไรนะครับ เป็นรถขับหน้านะครับ แบรนด์ Awesomatix นะครับ เอ่อ ถ้าใครเล่นอยู่ที่ตามสนามก็จะรู้อยู่แล้วว่ามีแบรนด์นี้ อยู่ในพวกตามสนามทั่วกรุงเทพนะครับ เอ่อ ตัวนี้เป็นรถของผมเองนะครับ เป็นแบรนด์ Awesomatix ของรัสเซีย นะครับ ชื่อรุ่นว่า เอ แปดร้อย เอฟ เอ็กซ์ นะครับ เป็นขับหน้านะครับ เป็นรถขับหน้าสังเกตได้ว่าล้อหลังนะครับ จะหมุนฟรีแบบนี้เลย นะครับ อันนี้นะครับเป็น เอ่อ รถนะครับที่มีเพลทให้เลือกนะครับ ตอนซื้อนะเป็นสองเพลทนะครับ ว่าจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ หรือว่าจะเป็นคาร์บอน นะครับ ที่ผมเลือกมาเป็นเพลทอลูมิเนียมนะครับ เอ่อ เดี๋ยวตั้งรถโชว์ให้ดูหน้าตาจะประมาณนี้นะครับ ลักษณะการวางมอเตอร์นะครับ servo นะครับ แล้วก็ speed เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะวางทางฝั่งนี้นะครับ แล้วก็แบตเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะใช้แบตสั้นก่อนเนาะ พวกรถโปรขับ ขับหน้านะครับ ตัวนี้นะครับยังไม่มีของแต่งนะครับ เป็นชุด kit จากโรงงานทั้งหมดเลยนะครับ สังเกตได้ว่านะครับ ชุดโช้ค นะครับ จะไม่ใช่โช้คที่เป็นแนวตั้งที่เราคุ้นเคยกันแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นโช้ค ระบบเอ่อ ใบพัดนะครับ หรือว่า เอ่อ ระบบที่เป็น Zero Rebound โดยแท้จริงนะครับ เป็นโช้ค ด้านในนะครับ มันก็จะเป็นใบพัดนะครับ หมุน ให้โช้คทำงานนะครับ การตั้งความสูงนะครับ หรือว่า เอ่อ ตั้งตัวค่าความแข็งความอ่อนนะครับ จะไม่ต้องเปลี่ยนสปริงอีกต่อไปนะครับ เพราะว่าด้านในไม่ได้ใช้ระบบสปริงนะครับ ใช้ระบบ เอ่อ คานงัดนะครับ ในการตั้งนะครับ สังเกตได้ว่านะครับ การตั้งพวก camber นะครับ หรือมุมต่างๆ ตรงนี้จะสามารถ adjust ได้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ upper deck บนนะครับ แยกออกเป็นสองชิ้นนะครับ ยึดกับเมาส์มอเตอร์ตรงนี้ นะครับ แยกออกมาเป็นสองชิ้นแบบนี้ นะครับ ด้านหน้าให้มาเป็นลูกดิฟนะครับ แล้วก็นะครับ การประกอบนะครับ ค่อนข้างยากมากๆสำหรับมือใหม่ บอกเลยว่ายาก ยากจริงๆนะครับ เพราะว่าผมใช้ระยะเวลาประกอบเนี่ย สามวัน สี่วันได้มั้งนะครับ ช่วงเวลาเลิกงานนะครับ ก่อนนอนใช้ระยะเวลาประกอบ สามถึงสี่ วันเลยนะครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้ ด้านหลังอาจจะไม่สวยหน่อยนะ ผมติดสติกเกอร์กันรอยเอาไว้นะครับ ก็จะเป็นสติกเกอร์ ธรรมดาแล้วผมก็มาแกะช่องแกะอะไรของผมเองเนี่ยนะครับ แบบนี้นะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ ด้านหน้านะครับเขาให้ตะกั่วถ่วงมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เป็นซ่อนไว้ในนี้เลยของเขาเองนะครับ แล้วก็มีตัวกันโคลงให้หน้าหลังนะครับ อันนี้ผมบอกก่อนเลยไม่มีของแต่งเลยนะ อันนี้คือของในกล่องที่ให้มาทั้งหมดนะครับ คู่มือนะครับ คู่มือเขาจะไม่มีนะครับ ให้ดูเป็นออนไลน์เอานะครับ ช่วงนี้เทศกาลรักโลกเนาะ นะครับ แต่ น็อตนะครับ ต้องแยกเองทุกตัวนะครับ เขาก็จะให้มาเป็นถุงนั่นแหละ แต่ว่ามันก็จะต้องมีการวัดการอะไรเงี้ย เพราะว่าน็อตมีตั้งแต่ เอ็ม สอง สองจุดห้า เอ็ม สาม นะครับ ความยาวแต่ละตัวไม่เท่ากันนะครับ แล้วก็ พวกน็อตพิเศษอย่างเงี้ยครับ หาซื้อไม่ได้ พวกน็อต Upper Deck ตรงนี้นะครับ หาซื้อทั่วไปไม่ได้ต้องใช้ของแบรนด์เขาเท่านั้นนะครับ แล้วก็ไอตัวยึดติดพัดลมอะไรเงี้ย ผมเอามา แปลงเองนะครับ หาอลูมิเนียมมาตัด แล้วก็แปลงติดพัดลมเอาไว้ นะครับ อ่ะ ให้ดูอีกฝั่ง อ่า ประมาณนี้นะครับ รถ Awesomatix นะครับ เอ่อ เป็น รถนะครับที่สามารถปรับ camber และมุม caster ได้ด้วย นะครับ ถ้าเราปรับ caster camber จะเพี้ยน ถ้าเราปรับ camber caster จะเพี้ยน เราต้องหาค่าตรงกลางให้ได้ ดีที่สุดนะครับ แต่ละสนามจะมีค่าไม่เหมือนกันในการวิ่งนะครับ พวก toe in toe out อะไรเงี้ยปกติอยู่แล้วนะครับ แล้วก็นะครับระบบ U นะครับ ให้เป็น U ลูกปืนแบบนี้มาแล้ว นะครับ เป็น U ลูกปืนแบบนี้มาแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้ผมไปหาพลาสติก นะครับ มา กันกระแทกกันเอาเองนะครับ อันนี้ผมก็หาพลาสติกมาติดเพื่อกันกระแทกเองนะครับ ของเดิมไม่มีนะ ติดกล่องมาไม่มี นะครับ เอ่อ มันก็จะมีเรื่องหัวบอลต่างๆนะครับ พวกหัวบอล ตามจุดอะไรพวกนี้ที่เป็นพวก stopper นะครับ มันก็จะมีหลายเบอร์หลายบอลมากๆนะครับ ถ้าใครนะครับไม่ชำนาญนะครับ จ้างเขาประกอบก็ได้ตามสนามมีช่างนะครับ ที่เขาประกอบรถพวกนี้เป็นนะครับ ใช้เครื่องมือค่อนข้างพิเศษกว่าชาวบ้านด้วยนะครับ ในการประกอบ มันก็จะมีพวกเครื่องมือเป็นนิ้วครับ เอ่อ เบอร์ สามส่วนแปด นิ้วนะครับ ไว้ไข เอ่อ ตัว U นะครับ ใน U ตรงเนี้ย จะต้องใช้เบอร์ สามส่วนแปด นิ้วในการไขนะครับ หรือว่าบล็อก เบอร์ สิบ มั้งถ้าจำไม่ผิดใส่ลูกดิฟ นะครับ แล้วก็ เอ่อ เบอร์ เก้า นะครับ ไขโช้ค นะครับ ในการอัดโช้คต่างๆเนี่ย ใช้เบอร์ เก้า ถอดออกมานะครับ เป็นรถที่ค่อนข้างวิ่งดีนะครับ ผมวันนี้ได้ลองเล่นครั้งแรกเป็นเป็นจริงเป็นจังในการเล่นครั้งแรกนะครับ ค่อนข้างวิ่งดีเลยวิ่งดีมากๆนะครับ ไม่เคยเล่นขับหน้ามาก่อนนะ ปกติผมจะเล่นแต่แบรนด์ทามิยาเนาะที่เป็นแบบรถหนักๆรถคลาสติกอะไรเงี้ย อันนี้ก็เลยอ่ะโอเคลองซื้อมาลองเล่นดูนะครับ แล้วก็ ลองสอบถามกับทางเอ่อ Awesomatix Thailand นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นเพจให้ นะครับ ว่าเอ่อตัวโครงที่เป็นอลูมิเนียมยังมีอยู่ไหมนะครับ แต่ ผม เข้าใจว่า น่าจะไม่มีแล้ว แต่ยังไงลองสอบสอบถามทางเพจอีกนะครับ ว่าเขายังสามารถนำเข้ามาได้ไหมที่เป็นเพลทอลูมิเนียมแบบนี้นะครับ ถ้าใครจะซื้อนะครับ ล็อตถัดๆไปต่อจากนี้อาจจะเป็นเพลทคาร์บอน นะครับ เป็นเพลทคาร์บอนแล้วนะครับ เลือกเอานะครับ ว่าจะเป็นคาร์บอนหรืออลูมิเนียม นะครับ แต่ผมใช้อลูมิเนียมนะครับ น่าจะ เขาเรียกอะไรล่ะ แข็งแรงกว่าคาร์บอนนะครับ แต่ว่ารถมันก็จะ flex ได้ไม่ดีเท่าเท่านั้นเอง นะครับ อ่ะรีวิวง่ายๆผมก็ เอาจริงๆนะรีวิวไม่เป็นจริงๆรถโปรเนี่ยบอกไม่ถูกว่า อาการเป็นยังไงเพราะว่าผมก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นที่ จะมาต้องมารีวิวเอ่อ การวิ่งรถเซตรถอะไรยังไงเนี่ยครับผมก็เรียนรู้เหมือนกันนะครับยังกำลังเรียนรู้อยู่ในขั้นเรียนรู้และทดลอง นะครับไปเรื่อยๆนะครับก็เป็นแบรนด์หนึ่งที่ วิ่งดีนะครับส่วนตอนนี้นะครับมีขับสี่ที่ออกมาใหม่เป็นแบรนด์ Mugen Seki นะครับตัว เอ็ม ที ซี สอง ถ้าผมจำชื่อรุ่นไม่ผิดเป็นขับสี่นะครับตอนนี้กระแสมาแรงมากนะครับ Mugen Seki นะครับ ของแบรนด์ญี่ปุ่น Made in Japan เลยนะครับลองสอบถามที่สนาม อาร์ ซี Addict ได้นะครับเขาเป็น Mugen Seki Thailand นะครับลองสอบถามดูว่ารถยังเหลือไหมมีทั้งเพลทอลูและเพลทคาร์บอนเหมือนกันนะครับ โอเควันนี้ ครบถ้วนนะครับขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ